สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ฟังที่รอฟังลูกกวางตัวดีของพยัคฆ์ให้เสียงพากย์โดยกีรติ ลูกกวางตัวดีของพยัคฆ์เป็นภาคต่อของลูกแกะน้อยของราชสีห์ค่ะ แอดมินมีข่าวดีมาบอกค่ะ ตอนนี้เราลงขายหนังสือเสียงฉบับเลิฟซีนจัดเต็มที่ เม็บมาร์เก็ต ดอท คอม แล้วนะคะ ตามลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ จัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือ เก้าสิบเก้า บาท จากราคาปกติ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เป็นเวลา เจ็ด วันแรกที่วางแผงนะคะ สำหรับผู้ฟังที่รอฟังฉบับตัดเลิฟซีนที่ช่อง YouTube สะมะเรียและพิมาลินนิยายเสียงช่องนี้ ขอให้อดใจรอนิดนึงนะคะ แอดมินต้องใช้เวลาตัดเลิฟซีนและเตรียมไฟล์ค่อนข้างนานกว่านิยายเรื่องอื่น เพราะลูกแกะน้อยของราชสีห์และลูกกวางตัวดีของพยัคฆ์เป็นเซตที่ตอนเขียนแอบมือหนักนิดนึงค่ะ เลยต้องมีส่วนที่ต้องตัดออกเยอะมากเลย ตามกำหนดการตอนนี้จะลงให้ฟังที่ช่อง YouTube นี้ได้ประมาณวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาลองฟังตัวอย่างลูกกวางตัวดีของพยัคฆ์ที่ท้ายคลิปนี้ก่อนตัดสินใจซื้อหนังสือเสียงได้เลยค่ะ
กวางน้อยจอมพยศจะหนีพ้นเงื้อมือพยัคฆ์หนุ่มกรงเล็บแสนคมได้หรือ ลูกกวางตัวดีของพยัคฆ์บทประพันธ์พิมาลิน ให้เสียงพากย์โดย กีรติ บทที่เจ็ด หลงเด็ก ตื่นแล้วเหรอคะ เสียงทักร่าเริงพร้อมกับใบหน้าเปื้อนยิ้มทำให้คนที่เพิ่งตื่นมาปวดหัวเพราะดื่มหนักไปหน่อยถึงกับยืนอึ้งไปเลย ดารีสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวของเขาน่าจะหยิบมาจากในตู้เสื้อผ้าเธอมัดผมด้วยผ้าเช็ดหน้าสีน้ำตาลแก่ของเขาแต่งเป็นโบน่ารักมือหนึ่งถือตะหลิวอีกมือถือถ้วยสีขาว อาหารใกล้จะเสร็จแล้วคุณจะรับกาแฟไหมคะเดี๋ยวหนูชงให้ เธอพูดไปเขี่ยไข่เจียวไปก่อนจะพลิกกลับข้างตอนที่เขาเดินไปถึงด้านหลังเธอแล้ว ไม่เป็นไร ชายหนุ่มเหลือบมองต้นคอระหงจากทางด้านหลังแค่เห็นลำคอขาวๆของเธอเขาก็คึกคักแล้วแม่งเอ้ยเขานี่มันโรคจิตชะมัด พยัคฆ์ชงกาแฟด้วยตัวเองและชงเผื่อเธอด้วยแม้ไม่รู้ว่าเธอจะดื่มหรือเปล่าเมื่อดารีตักไข่เจียวใส่จานแล้วปิดเตาเธอก็หันมาเจอแก้วกาแฟที่เขาส่งให้พอดี หนูดื่มไม่เป็นค่ะ สาวน้อยปฏิเสธแต่เมื่อมองสบตาวาวามด้วยความปรารถนาแก้มเธอก็ขึ้นสีแดงทันตาน่ารักเป็นบ้า เหรอ ชายหนุ่มยกแก้วกาแฟในแก้วของเขาขึ้นจิบก่อนวางแก้วทั้งสองใบลงบนเคาน์เตอร์ครัวโดยเท้ามือทั้งสองข้างใกล้ๆข้างสะโพกเธอเพื่อกักร่างงามไว้ในอ้อมแขนแล้วโน้มหน้าลงไปใกล้สูดกลิ่นอายสาวหอมหวนตรึงใจ ขอโทษนะ เมื่อคืนไม่ได้เข้าไปนอนด้วย เห็นเธอเหนื่อยเลยไม่อยากกวน เขาคลอเคลียปลายจมูกกับพวงแก้มใส รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะท้านของสาวสวย นอนคนเดียวเหงาหรือเปล่า นหนู ดารีทำอะไรไม่ถูก เธอยกมือขึ้นแตะอกเขา แต่ไม่ผลักเหมือนเมื่อวาน พยัคฆ์เลิกคิ้วด้วยความแปลกใจ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบหรอกนะ ชายหนุ่มโน้มลงประทับจูบดูดดื่ม ตวัดลิ้นร้ายไหลเลียไปทั่วโพรงปากหวานจนดารีหลับตาปี เพราะขมกาแฟ เธอหอบฮัก อ้าปากรับลิ้นเขาด้วยความเต็มใจ สองมือกำอกเสื้อชายหนุ่มแน่นเข้าก่อนจะลูบไล้แผงอกกำยำแล้วโอบรอบคอเขา คคุณ เสือ เขากระซิบก่อนกดร่างงามลงกับโต๊ะ เรียกฉันว่าเสือ คุณเสือคะ